ค่ะ ก็ คือได้แต่สวดมนต์ไหว้พระยังไม่ค่อยได้ตั้งใจปฏิบัติจริงๆแต่ว่าตัวเองเป็นคนรู้ว่าตัวเองเป็นคนฟุ้งแล้วก็คิดเยอะ แล้วก็กลัว ก็ไม่รู้กลัวอะไรเหมือนกันนะคะ ก็ก็อยากได้คำแนะนำค่ะ
บางทีจิตมันไปยึดอะไรที่เหมือนกับ เป็นเรื่อง เหนือธรรมชาติเหนือกว่า ที่เราจะเห็นด้วยตาหรือว่าได้ยินด้วยหูนะ มันเป็นอารมณ์แบบ เชื่อเชื่อตามๆเขาอะไรอย่างเงี้ย ที่ เราอาจจะ สั่งสมมาด้วยการคุย กันเรื่องลึกลับบ้างหรือว่าด้วยการที่อารมณ์ที่ว่า คล้ายๆเรามีสังหรณ์ เหมือนกับสัมผัสอะไรบางอย่าง ที่มันวูบวูบวาบ บางที มันเป็นวูบวูบวาบแบบมืด บางทีวูบวูบวาบแบบสว่าง เดี๋ยวเข้าใจไหมไอ้ตรงนี้เนี่ยคือวูบคำว่าวูบวูบวาบเนี่ย มันเป็นอาการลมเพลมพัดที่เกิดขึ้นมาเอง รู้สึกขึ้นมาเอง ว่าเนี่ยอย่างเงี้ยมันวูบมาแบบเนี้ยมืด อีกวูบนึงมาโอ้สว่างเหมือนกับเทวดามาเยี่ยม นะอะไรทำนองนั้นเนี่ย <coughs> ไม่ว่าข้างนอกมันจะจริงหรือไม่จริง มันไม่สำคัญเท่าที่ว่า เราได้ทำ มีท่าทีที่เป็นประโยชน์สูงสุดหรือเปล่า ท่าทีที่เป็นประโยชน์สูงสุดที่พระพุทธเจ้าแนะนำไว้ก็คือว่าให้เห็นว่านั่นเป็นภาวะปรุงแต่งทางใจชั่วคราว ชั่วขณะหนึ่ง ตอนที่สำคัญมั่นหมายไป ว่าวูบวูบวาบาบแบบมืดๆเนี่ยนะแล้วเกิดอาการขนลุกเกิดอาการรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนกับเข้าไปอยู่ในอีกดินแดนหนึ่ง ตรงนั้นก็เป็นอาการปรุงแต่งของจิต มีผลทางกายด้วยขนลุกขนชัน บางทีเหมือนกับ มีอะไรอยู่รอบๆตัว นะ อ่าอะไรแบบนั้นแหละ คือให้ให้มองเป็นอาการคือคือ เข้าใจนะว่ามีอาการปรุงแต่งทางกายด้วยแต่ให้มองไว้ก่อนว่าเป็นอาการปรุงแต่งทางใจมีความกลัว แล้วถ้าเราเห็นว่าความกลัวนั่นแหละคือความมืดที่แท้จริง มันจะมีจุดสังเกตที่ชัดเจน ว่าเราไม่เอาไอ้สิ่งที่ มันอยู่นอกตัวที่รู้เห็นไม่ได้ในขณะนั้น แต่เอาสิ่งที่มันรู้เห็นได้ด้วยตัวเอง ที่มันเกิดขึ้นแน่ๆข้างใน คือความกลัว อาการกลัวเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับใครเอาผ้าดำมาห่ม หรือมีความรู้สึกเหมือนจิตเนี่ย มันขนลุกแปลกๆมันมีอาการ ที่แบบโยกไหว โยกไหวในแบบคล้ายๆกับกลัวใครมาทำร้ายกลัวใครมารบกวน พอมองเป็นอาการทางจิตแบบนี้มันมีความสามารถที่จะต่อยอดได้ เห็นว่าอาการกลัวเนี่ย แสดงความไม่เที่ยงเนี่ยอย่างตอนเนี้ยที่มันสว่างขึ้นมา เห็นไหมที่มันสว่างขึ้นมาเนี่ยอย่างนี้เรียกว่าปัญญานะ แต่ตอนที่มันหลงเข้าไปติดกับความกลัวเนี่ยอย่างนั้นเรียกว่าความโง่นะ เป็นโมหะชนิดหนึ่ง แต่ตอนที่มันสว่างขึ้นมาเนี่ยมันเป็นปัญญา เนี่ยอย่างดูอย่างนี้แหละพอโอเคไม่ต้องไกลมากแล้วเนี่ยพอพอเราเห็นเนี่ย ว่ามันว่าจะดูว่ามันมืดยังไงว่ามันปรุงแต่งหลงไปตามความมืดยังไงมันจะสว่างขึ้นมาเองแล้วพอสว่างขึ้นมามันหายกลัว จำไว้ว่าเราจะ เอาชนะความกลัวได้อย่างแท้จริงเนี่ยด้วยความสว่างของปัญญา ปัญญาในที่นี้ก็คือเห็น ว่าความกลัวมันเป็นแค่ความปรุงแต่งชั่วคราวของจิต มันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นต่อให้มีอะไรพิเศษข้างนอกมันมันเป็นแค่เปลือกเหมือนกับมีตึกรามบ้านช่องเหมือนกับมีรถยนต์มีถนนหนทางมีผู้คนอยู่รอบตัวเรามีอยู่จริงๆแล้วมันก็ปรุงแต่งใจเราเราได้จริงๆแต่สาระสำคัญที่มันเป็นแก่นสารจริงๆก็คือว่าเราถูกปรุงแต่งให้เป็นแบบไหนมืดหรือว่าสว่างฉลาดหรือว่าโง่เป็นปัญญาแบบพุทธะหรือว่าเป็นโมหะ ในแบบที่ มันจะพาให้เราหลงไปในสังสารวัฏเรื่อยๆนะ
แล้วควรปฏิบัติยังไงคะควรควรเริ่มยังไง
เนี่ยเวลาเกิดความกลัวขึ้นมาดู ว่ามันเป็นความปรุงแต่งของจิต keyword สั้นๆ ดูว่าความกลัว คือความมืด พอความมืดเข้ามายอมรับตามจริง เอาแค่นั้นแหละ
ปกติที่ผ่านมาบางทีคือกดข่มเลย ข่มแล้วก็
นั่นแหละกดข่มมันยิ่งกลัวหนักเข้าไปใหญ่
จน ใช่ค่ะจนรู้ว่าตัวเองอารมณ์เก็บกดอยู่พักนึงอะค่ะ
<coughs> พอเราเห็นว่าความกลัวเป็นแค่อาการปรุงแต่งชั่วคราว มันจะเริ่มได้ข้อสังเกตใหม่ พอเห็นความกลัวตามจริง มันจะรู้สึกมืด มืดในลมหายใจนี้ อีกลมหายใจหนึ่งต่อมามันจะค่อยๆคลายออกไป ตอนที่มันเห็นว่าอารมณ์กลัวมันคลายออกไปนั่นแหละความสว่างมันจะผุดขึ้นมาแทน นะ